มาเด้อจ้า มื้อนี้มากินตำบักหุ่งคือเก่าค่ะ <laughs> กินแต่ตำบักหุ่งค่ะ ตำแซ่บๆค่ะ มาเด้อ ใส่บักเขือเทศกับบักนาวลงไปก่อนค่ะ นี่ แซ่บๆเลยเด้อค่ะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาแดกค่ะ ใส่ลงไป ปลาแดกนัวๆค่ะ เออ ใส่เส้นบักหุ่งลงไปค่ะ อู้แต่แซ่บแต่แซ่บเลยค่ะพี่น้อง เอามาค่ะ แต่แซ่บบ่ค่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะ อืม แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว ตำแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะ นี่ แซ่บๆเลยเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ